แรกๆเลยที่ศึกษามาคือรถแม่งมันทำมาให้สำหรับพวกหมอทนายอะไรอย่างงี้ใช้เว้ย
คนมีตังค์เลยนะพี่
ใช่มีคนมาด่ากูว่า มันไปซื้อตัดหน้าเขาโอ้เราก็ตั้งใจปั้นอ่ะเพราะเราไม่ได้จัดขายไง
What up, yo? <laughs> 就是都的 Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
I'm a rotation.
Oh shit. Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
Gary Craft.
สวัสดีครับ DJ Sport in the house.
น่าจะเริ่มเลยได้ครับพี่
โอเค EP นี้ เราจะมาทำเกี่ยวกับ เป็น คือไม่ได้เป็นไปเดินถ่ายอะไรอย่างนี้นะผมจะใช้รูปเป็นรูปถ่ายอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทำ story เกี่ยวกับ Soarer ผมนี่แหละ แต่ผมจะทำ story ตั้งแต่ว่าโอเคผมได้มาจากไหน เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างกว่าจะทำออกมาถึงตอนนี้อะไรเงี้ย จริงๆจะทำเก็บไว้เพราะว่า ไม่แน่รุ่นพี่จะมา ขอซื้อไปอะไรอย่างนี้
ครับผม
ก็เลยอยากจะทำเก็บไว้ให้เก็บไว้ดูอะนะ มา ก็คือ EP นี้จะเป็นประมาณว่าผมมาเล่าไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะพยายามซ้อนภาพหาภาพตั้งแต่เริ่มต้นน่ะซ้อนเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม
เป็นประมาณนี้ ก็คือคันนี้ เริ่มเลยอ่ะไอ้รถ Soarer เนี่ยผมชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นรถที่มันไม่ได้มีขายบ้านเราเป็นประจำอยู่แล้วอะไม่ใช่ประจำแต่เรื่องอะไรแบบไม่มีนำเข้ามาขาย
ไม่มีแผนนำเข้านะครับ
มันไม่มีเข้ามาเลยดีกว่ามันก็จะเป็นถ้าเกิดมีเข้ามามันก็จะเป็นรถที่เป็นแบบนำเข้ามาส่วนตัวเป็นคันๆไปอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีตัวแทนจำหน่ายดีกว่า
ครับ
เพราะรถพวกนี้มันก็จะที่มันมีจริงๆมันก็จะเป็นพวก รถที่ เป็นคนเอาเข้ามา ก็คือบางทีก็ซื้อประมูลมามั่ง
ครับ
ประมูลมั่งถ้าเอาเข้าถูกต้องก็คือก็ต้องใช้เงินเยอะมากเพราะมันแพงอ่ะ ตอนนี้มัน Soarer มันค่อนข้างแพง เอาง่ายเด็กๆก็ชอบนะแต่ว่าก็คือ ไม่เคยเห็นบนท้องถนนดีกว่า
ครับผม
มันหาดูยากอะนะ
แล้วพี่ไปรู้จักมาจากไหนพี่
รู้จักมาจาก เด็กๆเราดูเราเห็นรถซิ่งวางเครื่องใช่ไหม
ครับผม
เขาก็จะวางพวก 1G 7M 1J อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาย้อนดูไงว่าไอ้เครื่องพวกนี้ที่เขามาใส่กระบะใส่เบนซ์ใส่อะไรกันเนี่ยใส่ BM กันเนี่ย ทำไมมันมาจากรถอะไรทำไมมันถึงแรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาศึกษาดูมันก็จะมาจากพวก Supra ตัวเก่า แล้วก็มาจาก Soarer
ครับ
มาจากอะไรพวกนี้แหละ
อ๋อคือไปรู้มาจากเครื่องก่อนนะครับ
เรารู้มาจากเครื่องก่อนแล้วเราก็เลยย้อนไปดูว่าไอ้เครื่องพวกเนี้ย มันมาจากรถอะไร
ครับ
ทำไมเขาถึงมาใส่รถบ้านเราแล้วมันแรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยย้อนไปดูไงมันมีมาจาก Soarer ด้วยเราก็เลยมาดูว่าไอ้ Supra นี่เราพอเข้าใจใช่ไหมว่ามันเป็นรถสปอร์ตไง
ครับผม
แต่พอมันเป็น Soarer Soarer มันคืออะไรผมก็เลยมานั่งศึกษาดูก็โอเคมันเป็นใช้ช่วงล่างเดียวกับ Supra ใช้เครื่องเดียวกับ Supra แต่คือมันจะเป็นพวก ใส่ความหรูหราเข้ามา
ครับ
เป็นรถแบบ ผู้บริหารเป็นรถอะไรอย่างเงี้ยรถเขา แรกๆเลยที่ศึกษามาคือรถแม่งมันทำมาให้สำหรับพวกหมอทนายอะไรอย่างงี้ใช้เว้ย
คนมีตังค์เลยนะพี่
ใช่ อ่ะ อันนี้ก็คือ รู้จักมาตั้งแต่นานแล้ว จนมันมี Facebook มีอะไรนี่ใช่ป่ะ มีคนเว้ย ที่ใต้
ครับ
เขาลงรูป Toyota Soarer เนี่ย
ครับผม
จอดเน่าอยู่ แล้วเขาก็บอกว่า รุ่นนี้น่าเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนเขาโพสต์ถามดีกว่า เราก็ไปคอมเมนต์บอกว่าโอเคน่าเล่นครับแปลกหายากแต่ว่าอะไรอะไรมันจะไม่มีมันหาน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรถมันน้อย อ่ะ ลงไปอย่างงี้เขา inbox มาเขาบอกพี่สนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถ้าสนใจเดี๋ยวผม
ครับผม
เขาคงไม่มีแรงปั้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพี่เอาเดี๋ยวผมขายให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยก็บทจะได้มันก็ฟุกๆได้มาอย่างนั้นนะ
ชีวิตนี้คือมาหาเองทั้งนั้นเลยพี่
ใช่มันก็ฟุกๆมา เดี๋ยวแป๊บนะ อ่ะ เขาขายให้ ผมก็ให้รถสไลด์อ่ะจากกรุงเทพลงไป ฝากเงินไปเลย ฝากเงินไป คือไปถึงเนี่ยผมก็ให้รถสไลด์อ่ะเขาดูเอกสารก่อน
ครับ
ว่าโอเคมันเล่มจริงไหมอะไรถ่ายรูปให้ผมดูถ่ายรูปส่งไลน์มาอะไรเงี้ยผมก็ดูโอเคเฮ้ยจริงรถทะเบียนแท้จริงอะไรเงี้ย ก็ซื้อ โอเคได้สารตั้งต้นมาก่อนนี่คือคันแรก ที่ได้นะ
ครับผม
เพราะเอาจริงๆอ่ะ ผมใช้หลายคันเว้ยในการทำออกมาเป็นคันเนี้ย แต่ได้มาคันแรกก่อนปุ๊บโอเคได้มาปุ๊บ มาถึงจอดตรงนี้ปุ๊บผมก็โอเคล้างล้าง ส่งเหมือนเดิมส่งให้เลาะ
ครับผม
ให้ติดเครื่องให้มันเช็ครวมๆแล้วมันสตาร์ทติดขับได้ก่อน อ่ะ คราวนี้ก็เริ่มมาดูแล้วว่า ต้องใช้อะไรอะไรบ้าง โอ้ใช้หลายอย่างพอมาดูจริงๆอะ ใช้หลายอย่าง ก็ ช่วงนั้นอะ ช่วงกำลังทำเนี่ย ได้ไปญี่ปุ่นเว้ย
ครับ
ไปญี่ปุ่นอ่ะไปญี่ปุ่นเราก็ไปดู ลองมองดูอะไรในพวกในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยโอ้อะไรมันแพงว่ะ
ครับ
อะไรมันแพง ก็เลย ก็ดูว่าอะไรแพงแต่ยังไม่ได้ซื้อนะ สุดท้ายจังหวัดที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย มีเพื่อนที่ไทยเว้ย
ครับ
ทักมาบอกว่าเฮ้ย มีรถรุ่นมึงขายด้วย
ไปเจอเพิ่มเหรอพี่
ใช่ ที่เพชรบุรี
ครับผม
มีขายที่เพชรบุรีแต่ขายเป็นไม่มีทะเบียน
ครับ
ขายเป็นอะไรแต่เป็นรถเป็นคันนะ
ครับผม
ไม่มีทะเบียนอ่ะ เราก็บอก หลักหมื่นอะเราก็บอกว่าเอาเพราะว่ากูไม่สนทะเบียนอยู่แล้วกูมีรถอยู่แล้วรถที่มีทะเบียนกูอยู่แล้วกูจะเอามาเอาอะไร
ครับผม
เอามายำรวมกันเพราะคิดดูถ้าไปญี่ปุ่นใช่ป่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีขายเป็นแบบ เป็นเชียงกงอ่ะแม่งแยกแบบ สวิตช์ตัวนี้แยกสวิตช์แอร์แยก พวงมาลัยแยกไฟซ้ายแยกไฟขวาแยกคือแม่งแยกเป็นย่อยๆหมดเลยเว้ย
คือเขาย่อยของเขาจน
ถ้ามึงซื้อที่ญี่ปุ่นมึงตายเลย
โอ้โห
นี่กูซื้อทั้งคันเลยที่เมืองไทยเจอพอดีอะ
ครับผม
แต่พอซื้อตกบอกเพื่อนว่าจะซื้อคันนี้เนี่ย ก็โอนเงินให้เพื่อนเว้ย โอนเงินให้เพื่อนที่ไทย เพื่อนก็จัดการซื้อมาให้เสร็จก็เหมือนเดิมส่งรถสไลด์ไปสไลด์รถจากเพชรบุรีกลับมากรุงเทพ พอรถกลับมาที่กรุงเทพอ่ะ เพื่อนก็ถ่ายรูปส่งมาให้ เราก็ดีใจไว้ได้รถได้รถไปอะไรทั้งคันใช่ป่ะ
ครับ
กูก็โพสต์ลง พวกเพจรถเก่าเพจอะไรที่กูเล่นๆอยู่อะ ว่าเฮ้ยได้รถมาดีใจมากฟุกๆเพราะว่าคิดดู ไปหาอะไรที่ญี่ปุ่นแต่ได้รถที่ไทย เข้าใจป่ะ ฟุกๆกูก็ดีใจกูโพสต์ไว้มีคนมาด่า
ครับผม
กูว่า มันไปซื้อตัดหน้าเขา
อ๋อครับผม
อะไรประมาณนี้เป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาเลย
ครับ
กูก็งงกูซื้อตัดหน้ากูยังไงวะกูอยู่ญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป
อันนี้คือซื้อผ่านเพื่อนนะพี่
ซื้อผ่านเพื่อนอีกทีนึงด้วยซ้ำไปซื้อตัดหน้ายังไงวะกูก็งงกูไม่รู้เรื่องไง
ครับผม
กูก็โอนเงินให้เพื่อนเพื่อนกูซื้อให้กูกูก็จบแค่เนี้ย
ครับ
แต่คือ รถคันนี้ รู้สึกจะฝากขายหลายคน
อ๋อเหมือนมีนายหน้านะครับ
มันคงมีในหน้าหลายคนน่ะที่มันขายอ่ะ แล้วกูก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่พูดคนแรกว่าเขาจองไว้ก่อนเนี่ย เขาจองกับคนไหน
ครับผม
แล้วทำไมเขาถึงไม่ได้
ครับ
อ่ะอันนี้เราไม่รู้แต่เขาบอกว่า กูก็บอกกูก็ไม่รู้หรอกว่า กูไปตัดหน้าหรืออะไรอ่ะกูอยู่ญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปแต่เขาบอกว่า มันมีคนโทรมาหลายคน
ครับ
ที่จะเอาอ่ะ แต่ส่วนมากอ่ะจะเอาเล่ม
อ่าครับผม
แต่เขาบอกมันไม่มีเล่มไง
ครับผม
คงอาจจะติดต่อก่อนน่ะแต่คือจะเอาเล่มด้วยแต่พอไม่มีเล่มก็ยังยื้อๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะเราไม่เอาเล่มไงกูเอาเลยไงกูไม่เอาทะเบียน
ครับ ครับผม
อ่ะ โอ้ดราม่าคือโพสต์แบบงงแงงแงกับกูอยู่สักพักนึงอ่ะ
ยาวเหยียดนะครับ
แต่สุดท้ายคือ จะเอาอะไรกับกูกูก็ไม่เข้าใจ สุดท้ายอ่ะเขาก็ inbox มาเว้ย มาขอโทษกู
ครับผม
โอเคอันนี้ก็จบไปเราไม่มีอะไรกันนะไม่ได้อยากมีอะไรด้วยมันก็ เรื่องติงตองอ่ะ แต่ซื้อสุดท้ายอ่ะไอ้คันเนี้ย เขา มันโชคดีไหนรู้ไหม
ครับผม
เขาไม่ได้ไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยกูเอามาเสร็จเนี่ยกูตามทะเบียนได้
อ๋อครับผม
กลายเป็นว่าคันนี้เป็นรถมีทะเบียน
ครับ
โชคดีมาก ในซื้อในราคาแล้วมันโชคดีตรงไหนรู้ไหมไอ้นี่เว้ย คันนี้ ผมมาดูจริงๆผมมาดูรูปอะเอารูปไปเทียบกับรถหนังสือรถเก่าๆกลางปีอะ
ครับ
คันนี้มันเคยลงหนังสือกลางปี
ครับผม
อันนี้คือคันที่สองนะคันที่เพชรบุรีนะคันนี้เคยลงหนังสือกลางปี ก็เลยคิดว่าไอ้คันนี้มันต้องมีทะเบียนผมโทรคุยกับเจ้าของนะพอผมได้เบอร์เจ้าของใช่ไหมผมรู้เจ้าของนะผมโทรคุยกับเจ้าของเจ้าของบอกเขาขายคันนี้ไป20
ครับ
ปีแล้ว
โอ้โห
ขายไป20 ปีแล้วมาถามเขาทำไม
ครับผม
คือเหมือนเขางงอ่ะ คือเอาง่ายๆคนใหม่ที่ซื้อไปอ่ะ ซื้อไป20 ปีเนี่ยเขาไม่ได้โอน
เจ้าของคนที่สองไม่ได้โอนนะครับ
ใช่คนที่ซื้อไปอยู่เพชรบุรีเนี่ยไม่ได้โอนเจ้าของคนแรกเนี่ยอยู่แค่ประมาณห้วยขวางเอง
<laughs>
เขาไม่ได้โอน เขาไม่ได้โอนแล้วเขาคงเขาเสีย
ครับผม
แล้วเมียเขามาขาย
ครับ
แต่ก็เขาบอกว่าเอกสารอะไรเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่หาอะไรไม่เจอเลยเขาเจอแต่รถอ่ะ
คือเขาขายตามความเข้าใจตัวเองเลยนะครับ
เขาเจอแค่นั้นเอาง่าย
ครับผม
เราก็ไม่รู้ประวัติบ้านเขาอะไรก็ไม่ได้ไปสืบนะแต่ก็โอเค มันกลายเป็นโชคดีที่ว่า เขาไม่ได้โอนเว้ย
ครับ
ถ้าเจ้าของคนที่เพชรบุรีเขาโอน และเขาเสียใช่ไหมแล้วเขาเล่มเขาหาย คันนี้ก็คือเป็นรถไม่มีทะเบียนอย่างนั้นแหละ
กลายเป็นสาบสูญไปเลยนะครับ
ใช่ก็คือเป็นแค่รถอะไหล่แต่ตอนเนี้ย พอรู้ว่าเขาไม่ได้โอนใช่ไหมเท่ากับเราติดต่อเจ้าของคนแรกเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราขอบัตรประชาชนเขาเนี่ยให้เขาเซ็นกำกับมาเนี่ยเราไปขอขัดเล่มออกมาทำเล่มใหม่ออกมาได้
ก็คือมัน
มันกลายเป็นรถมีทะเบียนเลยรถทะเบียนแท้หนึ่งคันเลย
จะกลับ ครับผม ครับผม
อ่ะ สุดท้ายเนี่ยคันเนี้ยผมพอผมสับพอผม ยำอะไรจนหนำใจแล้วอ่ะ อ่ะไงนะ ก็มีพวกกันมาซื้อไป
ครับ
เขาเอามาขอแบ่งไปเล่น ก็เป็นไอ้เจ๊กนากาโอกะ
ครับผม
มาขอแบ่งไปเล่นอ่ะผมก็แบ่งให้ไปผมแบ่งให้ไปรถพร้อมเบอร์เจ้าของเก่า
ครับ
บอกว่า เนี่ยกูเคยคุยเขาทิ้งนั่นแหละแต่ว่าเขาอาจจะยังงงๆอยู่ มึงลองคุยกับเขาใหม่แล้วกัน อ่ะมันก็เอารถไปแล้วก็เอาเบอร์ให้เขาไปแล้วก็เขาไปคุยกับเขาเองเขาก็ได้เล่มทะเบียนอะไรปกติ
โอ้โหแต่เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อนะครับ20 ปีเลยนะครับ
ใช่ แต่กลายเป็นโชคดีที่เขาไม่ได้โอนด้วยนะ
ครับ
โอนแล้วคันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วคันนี้คันที่สองนี่โคตรดราม่าเลย ความจริงผมคิดว่าดราม่าเนี่ยกูว่ากูอยู่ญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปตอนนั้น อ่ะ แล้วก็โอเคได้คันที่สองอ่ะคันที่สองนี้ตอนนั้นนี่จบคันที่สองไปผมได้มาอีกคันหนึ่ง
ครับ
ได้คันที่สาม คันที่สามเนี่ย รถ เป็นคันมีทะเบียน
ครับผม
แต่ชน
สภาพ
หน้ามาแบบ
ครับผม
ยู่เลย ชนหน้ามายู่แบบ body มันดุ้งเลยอ่ะ ก็คือ
สาหัสเลยนะครับ
ซ่อมยากอ่ะ
ครับผม
ซ่อมยากเพราะ body มันดุ้ง ผมก็ซื้ออีก
ซื้อแหลกเลยนะครับ
ใช่ซื้อมาอีกอันนี้ก็คือเป็นคันที่3
ครับผม
อ่ะก็ซื้ออีกเนี่ยเท่ากับตอนนี้ตอนผมปั้นคัน แต่ความจริงอะผมจะบอกให้ตอนผมได้คันที่2มานะ body แม่งเหมือนจะสวยกว่าคันแรกด้วย
ครับผม
แต่ว่าตอนผมได้คันที่2มาคันแรกอะผมเริ่มรื้อทำสีไปแล้ว
ไปไกลเลยนะครับ
ใช่ เริ่มรื้อแบบขัดผิวทำสีอะไรไปแล้วอะก็เลยแบบว่า โอเคไม่เป็นไรก็ปะผูเอาแล้วก็ ยำอะไรกัน สับอะไรที่ดีๆมาใส่กันผม
ครับ
เท่ากับตอนนี้3คันเนี่ย3คันเนี่ยอะไรจะมารวมอยู่ในคันผมเลยชิ้นที่ผมชอบจะรวมอยู่คันเดียว
เพื่อรถคันเดียวนะครับ
ใช่ รวมอยู่คันเดียวเลย โอ้ยเหนื่อย นี่ อันนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเราไม่มีระบบไอ้พวกอะไรอ่ะ โอนเงินโดเนทอะไรแบบสนับสนุนช่องอะไรเงี้ย ของผมใช้เน้นขายเสื้อเอา
ครับผม
ขายผลิตภัณฑ์เอานี่ คือเสื้อลายใหม่
ครับ
ที่ผมออกปีนี้ นี่เป็นลายพระแม่ ลายพระแม่ ข้างหน้าก็จะเขียนนี้ นี่ เพชรพายกล้อและเป็น pinstripe คืออันเนี้ยมันเป็นพระแม่ที่เป็นลาย pinstripe เห็นไหม เป็นเส้นเขียนหมดเลย
ครับ
ไอ้ลายเนี้ยผมก็ซื้อมาจากรุ่นน้องนะน้องแตงโมเป็นคนเขียน
ครับผม
pinstripe ช่วงนี้มาแรงมากเขียนดีมากผมก็ซื้อลายเขามาทำเสื้อลายนี้ผมทำทั้งแขนสั้นแขนยาวนะ
ครับ ครับ
นี่อันนี้แขนยาวก็จะเป็นแขนลายไฟแขนสั้นก็จะเป็น ไม่มีลาย
ครับ
อ่ะอันเนี้ยแต่ผมทำแต่ผ้าใหม่นะอันนี้ผ้าเก่าผ้าเก่าทำแล้วยุ่งมากใครสนใจสนับสนุนนะก็ ทัก inbox มาในช่องในเพจนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการ
สนับสนุนกันนะครับ
เพิ่มแรงใจใช่เพิ่มแรงใจผมในการทำช่องเพราะพูดจริงทำช่องอ่ะมัน ถ้ารอจาก YouTube อย่างเดียวอ่ะตายครับ ตายครับอย่างเดียวครับอันนี้เราก็เนี่ยมีอาชีพด้วยอันนี้อาชีพผมอยู่แล้วทำเสื้อ นี่ไปพร้อมซอง ไปพร้อมซองพร้อมสติ๊กเกอร์นะครับ
inbox ได้ในเพจนะครับ
inbox ในเพจครับอันนี้เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้ในเพจครับตัวละ
ครับผม
แขนสั้น700 บาทแขนยาว800
ครับผม
บาทครับ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นพวกไซส์ 2X เพิ่ม100นะครับ
ครับ
2XL ก็จะเพิ่ม100 101โอเค ฝากด้วยครับ
คือถ้าไม่ใช่วันรวมงานนี่ไม่เจอบนถนนเลยนะครับ Soarer เนี่ย
ไม่มีหรอกไม่มีทางจะแบบว่าขับแล้วเจอบ้างไม่มีคำว่าเจอบ้างเลยเว้ยเชื่อกู น้อยไม่มีทางเจอก็เจอกูนี่แหละอะ
ครับผม
เพราะพูดจริงๆนะ เฉพาะที่พูดมาเนี่ยอันนี้คือ3คันที่ผ่านมือแล้วเข้ามาทำเป็นคาราเมลนะ
ครับผม
จริงๆก็มีคันอื่นอีกนะ ที่แบบ อยู่ๆรุ่นน้องเขาเห็นแบบตอนนั้นเริ่มทำช่องแล้วไง
ครับผม
เขาก็เห็นว่าโอเคผมชอบ Soarer อะไรอย่างเงี้ยแม่งก็มีอีกนะและแม่งเป็นเด็กในหมู่บ้านด้วยนะ
<laughs>
เด็กในหมู่บ้านเนี่ย แต่เป็นของเพื่อนเขานะ
ครับผม
เพื่อนเขาบอกเนี่ยพ่อเขาเพื่อนเขาเนี่ยขับรถ Soarer อย่างเงี้ยมาที่มหาลัย
โอ้โห
แล้วเขาก็บ่นว่า ไม่ชอบเลยรถมันแก่
อ๋อครับผม
เอามาขายกูซะอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
ก็ซื้อนะก็ซื้อแล้วก็มีรุ่นน้อง ซื้อไปเหมือนกัน ไอ้นั้นคันนั้นก็ได้มาฟุกๆเหมือนกัน จริงๆ Soarer ผ่านมือกูนี่เยอะมากอะ Soarer gen แรกนะ
ครับผม
หนึ่งผ่านมือผมเยอะมาก จริงๆ EP นี้ผมจะทำไว้ประมาณนี้แหละเก็บไว้ดูหลักๆผมจะ run รูป อันเนี้ยจะไม่ได้อัปเดตว่าตอนปัจจุบัน Soarer มันก็จะไอ้คาราเมลผมก็จะเป็นสภาพประมาณนี้
ครับ
แต่คือไม่ได้เจาะไปตรงนั้นมากเราจะเน้นเรื่องเก่าๆมากกว่า
Soarer ปัจจุบันก็มีอยู่นะพี่ Toyota Soarer
gen หลังๆใช่ไหมแต่ทรงมันก็จะไม่ใช่เหลี่ยมแล้วมันจะเป็นมนๆแล้วมันก็จะหลังก็จะเอามา
ครับผม ครับผม
drift กันน่ะ
สุดท้ายก็ยังเป็นรถราคาสูงเหมือนเดิมนะครับ
มันก็เป็นรถที่ ใช้ช่วงล่างกับเครื่องของรถสปอร์ตเว้ย
ครับผม
แบ่งกับ Supra เนี่ยแหละหลักๆอ่ะพอหลังๆเครื่องมันก็เป็น
ครับ
J เป็นอะไรช่วงล่างเดียวกันอะไรเงี้ยแต่คือ รถมันจะแบบ เพิ่มความหรูหรามากกว่าเขาเรียกอะไรเป็น sport luxury
ครับ
รถพวกนี้จริงๆกับผมอะจริงๆที่ museum ที่ญี่ปุ่นเนี่ย หลายๆ museum ที่ไปมาเนี่ย museum รถอะนะ
ครับ
ก็จะถ้าเกิดเป็นโซน toyota เนี่ยก็จะมี Soarer เนี่ยแหละจอดอยู่ ผมไปดูมาหลายคันแล้ว แต่ว่าที่นู่นน่ะเขาก็จะเป็น สไตล์แบบอนุรักษ์ไง
ครับผม
แบบสีแบบเดิม part แบบเดิมทุกอย่างแบบเดิมเบาะแบบเดิมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดมาของผมคันผมมันก็จะแบบว่ามันเดิมแบบเขาไม่ไหวไปพูดตรงนะ
ครับ
คืออะไรเราไม่มีแบบเขาอะ ของเขาเนี่ยจะว่าที่ญี่ปุ่นก็ยังหายากนะแต่ว่ามันก็ยังมีมากกว่าบ้านเราไงเพราะเป็นประเทศต้นกำเนิดไง
ครับ ครับ ครับผม
ไอเราอยู่ที่นี่มันไม่มีอ่ะ
เออผม
ก็แล้วเราก็ชอบ ความแรงด้วยไง
ครับ
ก็ใส่แม่งเข้าไปเนี่ย
<laughs>
สุดท้ายจากที่ว่าจะเป็นแบบ จะเป็นเจเดิมๆเกียร์ออโต้ขับนุ่มๆทุกวันนี้ก็นั่นน่ะเป็น 3J 600 ม้าเข้าไปนั่นน่ะ
ครับผม
แต่คือนี่แหละจะทำเก็บไว้ดูแต่จริงเสียดายถ้าเกิดขายไปพูดจริงก็เสียดายนะ เพราะว่าถ้าจะหาอีกอะ หาอีกแล้วทำแบบเดิมด้วยก็คือ ยากแล้วอะเพราะที่อยู่ที่ไปนี่ก็อยู่กับคนเล่นหมดแล้ว
ครับผมไม่น่าจะได้คืนมาง่ายนะพี่
ไม่ได้แล้วก็คือมันจะมาหารถลุงรถอะไรแบบเดิมๆนะรถแบบที่ผมหามาคงยากแล้วแหละ
ครับผม ผมจำได้เลยต่างชาติเห็นต่างชาติยังร้องเลยครับ
อันนั้นคนมาเลคนอะไรเงี้ยบางถ้าเกิดคนที่บ้านรถเก่าอะแต่ก็
ครับผม
รถพวกนี้พูดจริงๆนะ ไม่อยู่กับเด็กหรอก
ครับ
ถ้าอยู่ก็อยู่กับใครวะอยู่กับลุงเลย ไม่ก็ถ้าเกิดเป็นคนเล่นรถเล่นรถแล้วอ่ะก็ต้องเป็นคนที่เล่นรถแล้วก็ค่อนข้าง ลึกนิดนึง
ครับ
แบบศึกษาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ feel เด็กม.ปลายหรือมหาลัยอะไรไม่ใช่ feel นั้นน่ะคือ ขับแล้วมันจะดูรุ่นใหญ่แล้วอ่ะ
แล้วรุ่นพี่ที่มาดูนี่เขา ให้เหตุผลยังไงครับถึงมาดูคันนี้
เขาบ้านรถเรโทรอยู่แล้วดีกว่า
ครับ
อันนี้เราไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขาเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจบกับเราหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ผมก็จะทำดักไว้เฉยๆว่าแบบว่า ผมเสียดาย <laughs> พูดตรงๆนะ
ครับ
ก็เสียดายเพราะเรา โอ้เราก็ตั้งใจปั้นอ่ะเพราะเราไม่ได้จัดขายไงเราก็ปั้นเราก็ใส่เต็มที่อ่ะ
ครับ นี่ก็ไม่ได้ตั้งใจขายเหมือนกันนะพี่
ก็ใช่แต่ว่าเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันเขาก็ถามว่าขายไหมแล้วตอนนี้ผมรถหลายคันไง
ครับผม
ถ้าเกิด แบ่งออกบ้างก็ดีผมจะได้ไปช่วงนี้ทำ V8 ไง
ครับ
บ้า V8 ก็จะไปมุ่งทางนั้นด้วย ก็เลยมุ่งว่าจะทำรถต้องทำหลายคันทำหลายทาง บางทีมันเหนื่อยอ่ะ
ครับ
ไอ้คันนู้นก็ทำคันนี้ก็ทำอะไรเงี้ยเราโอเคเราก็จะได้มุ่งไปทางเดียว EP เอาไว้ประมาณนี้แหละหลังๆเราจะอินเสิร์ตภาพเข้ามา
เก็บไว้ดูเองนะพี่
เก็บไว้ดูประมาณนึง หลักๆก็มันก็ ช่องผมที่ผมทำตอนแรกก็คือมันจุดประสงค์หนึ่งด้วยนะเพราะว่า
ครับผม
เวลาเราทำรถอะไรบางคันที่มันผ่านมือเข้ามา
ครับ
มันอยู่กับผมสักแป๊บเดียวบางทีบางคันเขาเอามาให้ทำหรืออะไรเงี้ยก็เสียดายผมเลยถ่ายเก็บไว้อันนี้ก็เหตุผลหนึ่งว่าช่วงชีวิตหนึ่งอะสมมติ
ครับ
3-4 ปีที่ผ่านมาผมทำอะไรคันไหนบ้างทำอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยผมก็เก็บไว้ดู
ครับผม
โอเค EP นี้เอาไว้ประมาณนี้แหละ
ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า รุ่นพี่เราเขาจะมาจบคาราเมลไปหรือเปล่า
ครับผมครับ
นะครับโอเค EP นี้ไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
สามคันมาได้คันหนึ่งเหรอ
ยังมี ถ้าเกิดพี่เอามีซากให้อยู่นะ
ที่บอกนะ เออ
มีเป็นคันอยู่อีก
เมื่อ15 ปีแล้ว พี่เจอคันหนึ่งอยู่มายาลาบสีขาว
ไอ้
รถใครวะกูไปเดินรอบ